สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 4 นะครับ มิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะ วันนี้ก็เอาใหม่นะครับ ก็มีคนถามหาตัววินเยอะแยะเหมือนกันนะ อาจารย์ก็จะลงให้นะครับ วันนี้นะว่ามีตัววินอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ให้ดู ครับ เด่นนะครับ2 3 4นะครับ เน้นที่3นะครับ3รอง2กับ4นะครับ5 6 7นะครับ8นะครับวินนะ2 3 4นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับ ตามนี้นะครับ ตัววินนะ อันนี้คือตัวเจาะนะครับ5 3 3 5 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 5 2 2 5 6 2 2 6 7 2 6 7 8 2 2 8 9 2 2 9นะครับ ตัวรองวิ่งลูดนะครับ ตัววิ่งลูดนะขอเน้นที่3นะครับ รอง2นะประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับคนชอบค่อยจัดนะ เอามาดูใกล้ๆสิคราวนี้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง จดเอาเลยนะครับทุกตัวนะ ขอเน้นที่53นะครับ52นะครับ63 62นะครับ 73 72นะครับ ประมาณนี้นะครับ9รูดนะครับรูด3นะครับลอง2นะครับใครชอบนะ ส่วนตัววินอยู่ตรงนี้นะตัววินนะครับตัววินนะครับ3เด่นสุดนะครับประมาณนี้ ตัววิน5 6 7 8 2 3 4นะครับใครวินไม่เป็นก็ศึกษาดูก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลย เด่นที่สุดก็คือ3นะครับ5 3 3 5 6 3 3 6 7 3 3 7ส่วนตัวรองทางนี้คือเป็นตัวรองนะครับทางนี้นะ ประมาณนี้นะครับจดเอาทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับคราวนี้มาดู ตัวเต็มเลยสิคราวนี้ ตัวเต็มนะครับตัวเต็มนะ มองเห็นไหมตัวเต็มเนี่ยครับตามนี้นะครับ ทางสีเหลืองคือเด่นนะ ชุดวินอยู่ข้างล่างนะครับประมาณนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เห็นบอ ตามนี้นะครับ วินอยู่ตรงนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้ครับ จะทันเนาะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็อันนี้ครับสวัสดีครับ